โอ้โห ใจเย็นก่อนนะครับคุณพยาบาลคุณรีบเอายาหยอดมาให้ผมด่วนเลยครับ
ตาผมมองไม่เห็นมากกว่าเก่าอีกคุณหมอทำอะไรผมคุณหมอทำอะไรผม
พี่โก
ว่าไงน้องแก้ม
ได้ยินว่ามีหมอจบจากวิศวะรักษาได้ทุกโรคแค่500 บาทเองนะพี่
จะบ้าเหรอจบวิศวะเกี่ยวอะไรกับหมอวะพี่อะเรียนจบหมอแท้ๆแบบนี้มันหยามกันนี่หว่า สวัสดีครับ
เอ้าคนไข้เป็นอะไรมาครับมาเชิญนั่งก่อนนั่งก่อน
คือลิ้นผมไม่รับรสกินอะไรก็ไม่ได้รสชาติเลยครับคุณหมอ
งั้นเดี๋ยวคุณหมอขอตรวจลิ้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวรบกวนคนไข้อ้าปากนิดนึงครับ งั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจหัวใจหน่อยนะครับ
หมอครับหัวใจคนอยู่ฝั่งนี้นะครับ
อ๋อเหรอครับ โอ้โห คุณใจเย็นก่อนนะครับคุณพยาบาลคุณรีบเอายาหยอดมาให้ผมด่วนเลยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
คนไข้ใจเย็นก่อนนะครับ
คุณหมอคะยาหยดมาแล้วค่ะ
หลับตาไปนะครับ อ้าปากก่อนครับ
หมอนี่มันน้ำมันเครื่องชัดๆ
เอานี่ไงไหนบอกรีบไม่รับรถหายแล้วนี่มาจ่ายมา500 500
เดี๋ยวนี้เขาหากินกันแบบนี้แล้วเหรอ
มาเอามา500จ่ายมา อย่าลีลานะ เฮ้ย แค่นี้แหละ
ฝากไว้ก่อนนะมึง วันนี้มึงเสร็จกูแน่ไอ้หมอวิศวะ สวัสดีครับหมอ
อ้าวคุณอีกแล้วเหรอ มาเชิญนั่งก่อน คนไข้เป็นอะไรมาอีกครับ
หมอครับคือตาผมอะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยครับ
เอ๊ะไหนหมอขอดูตาหน่อยสิ พยาบาลครับ
ค่ะ
ช่วยเอายาพ่นให้ผมหน่อย
ค่ะคุณหมอ
ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
ยามาแล้วค่ะคุณหมอ
มาเดี๋ยวหมอดูสิ ลืมตานิดนึงครับ ไปช่วยลืมตานิดนึงครับ
โอ้ย โอ้ย ตาผม มองไม่เห็นมากกว่าเก่าอีก คุณหมอทำอะไรผม
ผมขอโทษจริงนะครับ ผมได้ดูอาการเบื้องต้นของตาคุณแล้ว ผมไม่สามารถรักษาดวงตาของคุณได้ ผมยินดีจ่ายคืน 1,000 บาทตามเงื่อนไขนะครับ พยาบาล
ค่ะ
ช่วยไปเอาเงินมา 1,000 บาทให้ผมหน่อย
ค่ะ นี่ค่ะเงินคุณหมอ
นี่ครับ เงิน 1,000 บาทตามเงื่อนไข
หมอ นี่มันแบงค์ร้อยไม่ใช่แบงค์พัน
นี่ไง นี่ไง มันหายแล้ว ไหนบอกมองไม่เห็นไง จ่ายมาจ่ายมา500โอ้โหนี่มองเห็นชัดเลยนะเนี่ย มามามาจ่ายมาจ่ายมา จ่ายมา เร็ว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 
ใช่แล้วค่ะมองเห็นแล้วนี่
จ่ายมาจ่ายมา จ่ายมา
ผมเชื่อแล้ววิศวกรเหนือกว่าหมอ